สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่เรือของ แอดวี ครับ วันนี้ แอดวี จะมาพาทุกๆท่านนะครับ มาชมเรือของ แอดวี กันนะครับ ว่าเรือของ แอดวี มีการจัดรูปแบบยังไงบ้างนะครับอ่าแล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่างานต่างๆนะครับ ว่ามีการตั้งค่างานยังไงบ้างนะครับ เรามาดูโซนแรกกันเลยนะครับ เอาโซนที่ง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นโซนวิจัยนะครับ หลักการง่ายๆ เอ่อ แอดวี จะใช้ Sea Dog นะครับ Sea Dog มาทำเป็นคนวิจัยใจนะครับจำนวนนะใช้ เอ่อจำนวนแลบนะครับ บวกเพิ่มไปอีกสองตัวนะครับ ในการทำวิจัยตอนนี้มีหกตัวนะครับ ยังไม่ได้ไปจับเพิ่มนะครับ หลักการหลักๆของการจัดแลบก็คือเนี่ยวางแบบประมาณเนี้ยครับ ให้เป็นทางเดินแบบเป็นตัวตัดมาเงี้ยแล้วก็เอาที่นอนคนที่ทำการวิจัยอยู่ตรงกลางนะครับ การตั้งค่างานนะครับ เราจะตั้งที่ Research อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นฟรีนะครับ เพื่อที่จะแยกการคำสั่งของรายบุคคลนะครับ อ่า ประมาณนี้ หลักๆเลยก็คือการตั้งให้โรงวิจัยมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย เออ เป็นสองชั้นอย่างเงี้ย ซึ่งโรงวิจัยมันจะบวกค่าขวด ยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย ถ้าเลเวลแบบ สองร้อย ขึ้นไปเนี่ย ค่าขวดเต็มเลยครับ ถ้าวางในรูปแบบนี้นะ แล้วก็ให้มีโรงฝึกบ้างนะครับ อยู่รอบๆนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะ ตาม แอดวี เลยก็ได้นะครับ ให้มีโรงฝึกบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีมันเวลาเราตั้งค่างานวิจัยอะไรก็ช่างอ่ะ มันไม่ได้ทำงานที่เราตั้งให้อย่างเดียว บางทีมันทะเลทลายบ้างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนวิจัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมแรกเนี่ยจะมีห้าหลังใช่ไหมครับ ให้ก็ให้ทุบโรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยลงลงตัวนี้ไปลงหนึ่ง แล้วก็เอาไม่ใช่ให้ทุบพูดผิด ก็วางห้าหลังนะครับ แล้วก็ลงตรงกลางลงนี้ก็เอาเป็นคลังใหญ่นะครับ คลังคลังใหญ่ตัวเนี้ย อ่า เอามาวางแทนก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าคลังใหญ่ก็บวกขวดนิดหน่อยเออแต่แบบวางไว้ให้มันแบบเป็นระเบียบอะนะ ประมาณนี้ อ่ะ โซนที่สองครับ โซนที่สองเป็นโซนฟาร์มเนื้อนะครับ ตัวที่ใช้ทำฟาร์มหลักๆ ไอ้วิจะใช้ Cook กับ Seller นะครับ คือใช้ตัวอะไรก็ได้ ใช้ Sea Dog ก็ได้ครับ แต่หลักๆก็คือให้มันมาหยุด job อยู่ที่ชาวนานะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปจับชาวนามานะ เพราะไม่จำเป็นต้องเอา ability นั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อการเปลี่ยนให้มาหยุดที่อาชีพชาวนานะครับ มันเป็น ability แฝงนะครับ อ่า อย่างที่เคยสอนไปก่อนหน้าแล้วนะครับก็เอาไอ้ตัวที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ C เอ่อ Seller ก็ได้ Cook ก็ได้นะครับ หรือว่า Sea Dog ก็ได้แล้วแต่นะครับ เอามาหยุดที่อาชีพชาวนาแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถเก็บเนื้อได้ผลผลิตคูณสองนะครับ ทีนี้จะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำชาวนาเนี่ยไม่ควรมี int มากกว่า หนึ่งพัน นะครับ เพราะถ้า int มากกว่า หนึ่งพัน เมื่อไหร่ เวลามันทำเนื้อมันจะ bug นะครับ มันจะไม่ได้เนื้อนะครับ บางทีอาจจะต้องเข้า สามสี่ รอบกว่าจะได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าการวางรังมอนล้อมรอบแบบเนี้ยครับ อ่า แบบเนี้ย ข้างล่างเนี่ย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 การวางกลางวันรังมอนล้อมรอบ โรงเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะช่วยให้บวกค่าค่าต้นไม้เห็นไหมต้นไม้ให้บวกห้าสิบหกมันทำให้ค่า harvest ของโรงเนื้อของเราเนี่ยกลายเป็นห้าร้อยนะครับ คือถ้ามันสี่ร้อยขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นห้าขีดใช่ไหมพอห้าขีดเนี่ยมันจะเข้าทีนึงแล้วได้เนื้อเลยเห็นไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยเข้าทีนึงได้เนื้อเลย แล้วก็ที่นอนให้วางมุมนี้นะครับ ตามนี้เลยที่นอน อ่า แล้วก็เขามีเอฟเฟกต์ประจำตัวด้วยนะครับ ของที่นอนเขานะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้โรงเนื้อเนี่ยจะบวกเนื้อเพิ่มสามนะครับ สูงสุดที่ห้านะครับ ก็แอดวีก็วางไว้สองฝั่งอย่างนี้นะครับ คือจะวางเป็นฝั่งเดียวยาวไปเลยก็ได้นะครับแลบก็เหมือนกันแลบจริงๆแลบวางฝั่งเดียวยาวไปเลยนะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเลเวลแรกๆเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะยังบวกไม่ max แต่ถ้าเกิดวางสองชั้นอย่างเงี้ย แรกๆมันจะค่อนข้างโอเคกว่าแนะนำว่าวางอย่างนี้ไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดแบบแนวยาวๆไปนู่นเลยยาวไปยันสุดขอบนี้เลยก็ได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับอ่าโรงเนื้อก็เหมือนกันครับโรงเนื้อจะวางแนวแถวเดียวยาวไปสุดขอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะวางแบบนี้ก็แล้วแต่แต่หลักการง่ายสำคัญเลยก็คือ การเอาโรงมอนรังมอนเนี่ยอ่ามาวางล้อมรอบแปลงผักหรือว่าโรงเนื้ออ่าโอเค แล้วก็จะต้องมีที่นอนของชาวนาวางไว้ประมาณเนี้ยโอเค แล้วก็รอบๆก็อาจประดับประดาไปด้วยกับเอ่ออะไรนะโรงฝึกต่างๆนะครับ เอาให้ได้เจ็ดค่าเลยก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลานั่นตอนจบก่อนที่เราจะ replay เนี่ยเราก็ต้อง dismiss นะครับ dismiss ก็คือการทิ้งลูกเรือนะครับนี่ทิ้งลูกเรือ เวลาที่มันมีค่าฝึกเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้คัมภีร์ค่าฝึกมา เอาไว้ใช้ในเกมต่อไปนะครับอ่าทีนี้ร้านค้าก็เอาไว้ในโซนของโรงเนื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไปทำวิจัยเนี่ยมันจะเสียเวลาในการที่แบบว่าแทนที่มันจะมาขายของเนี่ยมันก็ต้องลูกค้าก็ต้องยืนรอมันวิจัยกว่าจะเสร็จกว่าจะกลับมาขายของบนเรือได้อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะช้าขายได้ช้า ถ้าทำแบบเนี้ยผมว่ามันโอเคกว่า อ่า ทีนี้ทีเด็ดไฮไลท์สุดท้ายนะครับ ก็อยู่ที่ เอ่อโรงฝึกครับโรงฝึกของทหารนะครับ หลักๆเลยคือมันจะผมจะเรียกว่าโรงฝึกนอกกับโรงฝึกในโอเคนะครับโรงฝึกในก็คือโรงฝึกที่อยู่ติดรอบด้านของที่นอน อันนี้ที่นอนนะที่นอนทหารเราอ่าโรงฝึกในก็คือรอบด้านนะครับแอดวีก็จะใช้โรงฝึกทั้งเจ็ดค่านะครับเจ็ดค่าแล้วก็เป็นโรงฝึกหน้าตาคนละอย่างกันนะครับ ของทั้งสองฝั่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจัดกลับก่อน อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อ่าอันนี้โรงฝึกโรงฝึกในทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบแล้วแต่นะครับใครจะใช้หน้าตาแบบไหนก็ได้แต่ต้องเป็นทั้งเจ็ดค่าอย่างละอันนะครับ อยู่ตรงนี้อ่าอันนี้คืออันในนะครับ แล้วก็ secret ก็เอาไว้ อันนี้เป็นจุดเอ่อจุดเอาไว้เอาไว้สำรองนะครับ อันนี้สำรอง อันนี้เป็นโรงฝึกนอกโรงฝึกนอกก็จะอยู่รอบนอกของโรงฝึกในไปอีกทีนะครับ ก็จะมีเจ็ดค่าเหมือนกันนะครับอันนี้โรงฝึกนอก ทีเนี้ยเวลาใช้เนี่ย วิธีฝึกไวๆเลยก็คือ จะไปดูอ่า ตั้งค่าฝึกลืมบอกตั้งค่าฝึกเมื่อกี้เดี๋ยวขอถอยกลับไปก่อน ชาวนานะครับ เวลาตั้งค่าฝึกก็ชาวนากับร้านค้าจะใช้สองอันนี้เหมือนกันนะครับ อ่า เป็นการหาเนื้อกับฝึกนะครับ ไม่ต้องไปวิจัยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ต้องไปเก็บของดาดฟ้านะครับ ส่วนทหารนะครับ ก็จะเป็นอันล่างสุดอย่างเดียวนะครับ ฝึก โอเค ทีนี้อย่าลืมติด skill ให้คนฝึกด้วยนะครับ ไอ้ส่วนชาวนาผมไม่ได้ติด skill อะไรนะครับ ส่วนคนวิจัยกับกับพ่อค้าเนี่ยจะติด Defense กับ Van นะครับ แล้วก็ Int นะครับ บวก Int ไปนะครับ ส่วนชาวนาไม่ได้ติดอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นทหารที่ปล่อยฝึกเนี่ยก็จะเป็น skill หลักๆของเขาก็คือ Shipmate นะครับ บวกค่าบวกเอ่อค่าฝึกเพิ่มเวลาใช้งานโรงฝึกนะครับ อ่า ทีนี้มาดูวิธีใช้งานโรงฝึกวนนะครับ ผมเรียกมันว่าโรงฝึกวนนะครับ อ่า เวลาเราจะวนเนี่ยก็ต่อเมื่อที่สมมติว่าเรา master เสร็จแล้วมันไม่มี job ไหน master ได้นะใช่ไหมเราก็ไปดูอาชีพต่อไปที่ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็ดูว่าค่าฝึกอันไหนมันว่างสามค่าฝึกนะครับ อย่างเงี้ยปืนกับ work นะครับ มันยังมันยังไม่ไม่ได้ใช่ไหมปืน work แล้วเอาอีกค่าหนึ่งอ่ะปืน work อ่ะปืน work ปืน work จำท่องไว้นะครับ ปืน work แล้วก็ดาบอ่ะเอาดาบก่อนนะครับ ปืน work ดาบสามค่าเอาสามค่านะครับ แล้วเราจะบอกว่าฝั่งเนี้ยซ้ายกับขวานะครับ จะเป็นจุดที่มันจะใช้งานบ่อยมากนะครับรองลงมาก็คือข้างบนกับข้างล่างฝั่งซ้ายนะครับ ข้างบนกับข้างล่างตัวนี้จะเป็นตัวฝึกรองนะครับ เราจะหนึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งนะครับ ซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายเป็นหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสองแล้วก็อันนี้เป็นสามอันนี้นะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยคือหนึ่งอันนี้ก็คือสองอันนี้ก็คือสามจำไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ work work อะไรวะ ลืมก่อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อน work เออปืน work แล้วก็ brave นะ อ่าปืน work ดาบ อ่าปืน work ดาบ เวลาแอดวีจะใช้นะครับแอดวีจะเอาตัวลงหลักเนี่ยยึดยึดหลักไว้อยู่ตรงนี้ไม่เอาออกไปข้างนอกนะครับ ปืน work ดาบ อ่ะปืน work ดาบแอดวีก็จะเอาปืนมาวางไว้ ตรงนี้ work กระดาบ อ่ะ work กระดาบโอเคนะ ปืนอีกอันนึง อ่าปืน ปืนอีกช่องหนึ่งเนี่ย คือเราจะใช้อันนี้ค่าฝึกซ้ายกับขวาเป็นตัวแรกที่เจอนะ เมื่อกี้เราเจอปืนก่อน ต้องการปืนก่อน อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปืนมาวางก่อน โดยที่จะเอาลงฝึกนอกหนึ่งอันมาวางปุ๊บ อ่าอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยฝึกไปเลย พอเราปล่อยฝึกแล้วได้ค่าฝึกจนครบแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไป master ครับ พอ master เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูต่อ เหมือนเมื่อกี้เลยวน loop เลย ว่าค่าฝึกไหนที่มันยังขาดอยู่ สมมุติว่าขาดคูเซ work brave อ่ะสมมุติขาดคูเซเคลิโอ work brave มันเรียกว่าเคลิโอมั้งนะจำไม่ผิด แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนเอา เอาอันนี้ออกก่อน ไอ้โรงฝึกนอกเนี่ยออกก่อน อ่า เสร็จแล้วก็เอาโรงฝึกในไปตั้งครับ จะซ้ายหรือขวาก็ได้เหมือนกันเคียวลูโอ สมมติว่า work อันนี้ work มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอ่า work และอันนี้ก็ต้องเป็น brave นะครับ brave brave อันนี้วางไว้ก่อน อ่า brave อ่า ซ้ายกับขวาก็ต้องเป็นคิวริโอใช่ไหมแล้วก็ไปเอาลงฝึกนอกมาวาง ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยฝึกไป ประมาณนี้ อ่า เนี่ยครับเขาเรียกว่าลงฝึกวน พอจะเปลี่ยนค่าต่อไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ วน loop ไป ทีนี้ Secret นะครับ จะบอกว่า Secret เป็นค่าฝึกที่ใช้เยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยเอาลงฝึกตัวเนี้ยมาตั้งตายตัวเอาไว้นะครับ ชาเพล เอามาตั้งตายไว้เลย ไม่ต้องขยับ อ่า ทีนี้สมมุติว่าเป็น Secret ใช่ไหม Secret ก็เอาอันนี้ดึงอันนี้ลงมานะครับ Secret ซ้าย แล้วก็อาจจะเอาไหนไปทด ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Secret ขวา อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็ลงฝึกอันไหนเป็นอันที่สองค่าฝึกไหนเป็นอันที่สามก็วางตรงนี้ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเรียกว่าลงฝึกวนนะครับ การวางวนลงฝึกแบบเนี้ยมันจะทำให้เราได้รับค่าฝึกไวขึ้น ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ทีนี้ส่วนเรื่องของคลัง กับกรงเนี่ยก็วางชั้นล่างก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ผมขี้เกียจวางอะไรชั้นล่าง เปิดประทุนนะ เออ ก็เอามาเบียดเบียดกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสำคัญเลยก็คือช่องว่างๆนะครับ ควรที่จะอุด เป็นสลับฟันปลาไว้อย่างนี้ด้วยกับลังมอนนะครับ เอามาอุดเป็นสลับฟันปลาไว้อย่างเงี้ย มันจะทำให้การเดินของแต่ละโซนอย่างทหารเนี่ย มันก็จะไม่เดินออกไปนอกลู่นอกทางเยอะ อ่า เนี่ยมันจะไม่เดินออกไปนอกลู่นอกทางเยอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่วางไม่วางฟันสลับฟันปลาไว้ปุ๊บ มันจะเดินแบบ มันจะเดินอ้อม สมมุติว่า สมมุติว่าเราอยู่ตรง ตรง ตรงนี้อยู่ใช่ไหม สมมุติว่าฝึก ฝึกตัวนี้อยู่ แล้วทีนี้มันจะไปฝึกชาเพลข้างบนเนี่ย เขาจะไม่เดินลัดแบบนี้นะ เขาจะไม่เดินลัดมานี่นะ เขาจะเดินแบบสมมุติว่ามีทางเดินอยู่ตรงนี้ เขาจะเดินอ้อม อ้อม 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 ประมาณเนี้ย เออ ประมาณนี้เลย อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นี่ก็เรือของ แอดวี นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โอเค ส่วนใครอยากรู้รายละเอียด Secret มากกว่านี้นะครับ สามารถ inbox มาได้นะครับ มาขอสมัคร วี ไอ พี ได้นะครับ เดี๋ยวมี มีเนื้อหามากมายที่ยังเป็น Secret อยู่ไม่ได้บอกนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย